มาเพื่อนเพื่อน กินวันละมื้อก็พอเมนูสุขภาพอีกแล้วยั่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 วจุดจวด ยั่วยั่วยั่วไปเลยค่ะ นานแล้วมีเพื่อนบอกว่า นานนานจากเคยทำแล้วคลิกก็ไปดูคลิปเก่าๆนะคะค่ะวันนี้จะมานำเสนอ ไม่ตำส้มตำบำรุงสายตาวิจะตำยั่วยั่วใส่น้ำปลาร้านัวๆนี่ วิจะตำสีเขียวถั่วกรอบ นะคะถั่วกรอบกรอบตำแครอท แครอทเราอาจจะเอากุ้งสดใส่นะคะกุ้งสดยังไม่เอาออกมานะคะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะ เมนู วิตามินซีสุขภาพดูสิคะพริก มะนาวมะเขือเทศจากสวนสดๆไปเอามาอีกก็ได้มะเขือเทศค่ะ นะคะ แล้วก็จะเป็น แถมไปไก่ย่างไก่ย่างนะคะไก่ย่าง สองขาใหญ่ๆแต่ สองไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง ไม่มีตูดวันนี้ไก่ย่างไม่ได้ถูกไก่ย่าง ไก่ย่าง สองขาใหญ่ๆกับสลัดค่ะสุขภาพเมนู Vivi ทำเมนูสุขภาพเห็นไหมคะ สลัดผัก อ่อนๆสดๆกรอบๆนะคะแต่ Vivi จะมา สลัดลาวของ Vivi ก็ ตำแครอทใส่น้ำปลาร้านี่แหละค่ะ คนอีสานขาดน้ำปลาร้าบ่ได้เด้อค่ะเด้อมันบ่แซ่บมันบ่นัว มาคอยดู Vivi จะมา ยั่วยั่วยั่ว นะคะวิจะมายั่วยั่ว ยั่วยั่วให้ดูนะคะกำลังเปรี้ยวปากพอดี เมื่อกี้เจ้าปู่ว่าง่วงนอนไม่ได้ง่วงนอนเซลวิวีดีดีอายอายนะคะ Vivi จะไม่ง่วงนะคะวิจะใส่พริกลงไปเป็นแพ็คเลยนี่คอยดูสิ แก้ง่วงนอนนะคะ วิตามินซียั่วยั่วจะทำส้มตำ ส้มตำถั่ว ส้มตำแครอทใส่น้ำปลาร้าจะเอา เผ็ดๆให้สะใจไปเลยค่ะ นะคะ เมนูสุขภาพวันนี้ สองส่วนนี้ ก็ลวกกับเส้นก็ได้นะคะถ้าใครไม่อยากทานข้าวอันนี้จะ ทำส้มตำแครอทใส่กุ้งสด ทานเล่นๆนะคะแต่สลัดนี้กับไก่นี้ ก็อีกอันหนึ่งอันนี้ก็ ฟิตเนสเมนูเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะคะ Vivi ทำอาหาร ทุกวันค่ะแตกต่างกันไปเพื่อน เดี๋ยวนะยิ่งพูดยิ่งน้ำลายหกนะนี่ ไม่ได้ง่วงนะคะเจ้าปู่ค่ะจะเอาทำส้มตำแก้ง่วงก่อน สติกเกอร์อะไรบอกว่าวิส่งไปแก้ง่วงมันไม่ใช่อันนั้นเป็นสติกเกอร์ที่บอกว่าใช้ความคิดไง ที่เป็นผมชี้ๆนะ หัวเราะกระจัดกระจาย พอเจ้าปู่บอกว่า Vivi ง่วงก็จะมาทำส้มตำซะเลยนะคะตำแครอทไปเลยค่ะ ไปเอากุ้งสดขึ้นมาใส่ก่อน กุ้งสด ไปเอาตำแครอท กุ้งก็ต้องลวกนะคะ บ๊ายบายค่ะ หิวแล้ว มานั่งดูคลิปนานหิวแล้วค่ะ ไปทำนะคะเพื่อนๆ ดูสิไปสลัด ขาไก่วันนี้ไม่ทำเป็นตัวบางทีก็ปีก บางทีก็เป็นตัวตัวนะคะ บ๊ายบายค่ะ น้ำลายไหม มาเลยค่ะ คลิกเข้าไปดูช่อง Vivi ไทยสวิส แลกเปลี่ยนกันนะคะ ส่งใจให้หน่อยนะเพื่อนๆ love love บ๊ายบาย